มิกค์ทองระย้าโพสต์แล้วยอมรับเลิกโบว์เมลดาเผยสาเหตุรักร้าว ดูเหมือนว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของมิกค์ทองระย้าและโบว์เมลดาจะชัดเจนแล้วหลังจากที่ unfollow ไอ จี กันและกันและมีการลบรูปคู่แถมฝ่ายหญิงยังโพสต์บอกโสดซึ่งเมื่อถูกถามเจ้าตัวก็บอกว่าเป็นไปตามที่โพสต์ทำให้แฟนๆต่างเสียดายกันไม่น้อยก่อนที่ล่าสุด สิบแปด สิงหาคม หกสี่ ฝ่ายชายอย่างมิกค์ทองระย้าก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแล้วโดยยอมรับว่าเลิกกับโบว์เมลดาแล้วจริงๆพร้อมกับเผยสาเหตุดังนี้ผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าวตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แล้วจริงๆครับเนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกันไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับที่ผ่านมาขอขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราและขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจที่ส่งถึงเรามาตลอดนะครับ หลายๆคนที่ติดตามทั้งเพื่อนและแฟนๆต่างก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่กันเป็นจำนวนมาก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ